เปิดพระเอกข้างกายจ๊ะ นงผณีหลังเลิกแจ็ค ธนพล โผล่ดามใจทันทีที่โสด อุ๊ย จ๊ะ นงผณี เพิ่งจบรัก เจ็ด ปีแฟนนักร้องล่าสุด พระเอกสุดฮอตโผล่เช็ดน้ำตาให้ งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ เช่น น่ารักค่ะ สวยเลือกได้ ใหม่เหอะ รักนะ น่ารัก ทำเอาแฟนคลับถึงกับตกใจไม่น้อย เมื่อนักร้องสาวจ๊ะ นงผณีมหาดไทย ได้ออกมาโพสต์ประกาศจบความรักมาราธอนกว่า เจ็ด ปีกับแฟนหนุ่มแจ็คธนพล สัมมาพจน์ ลดสถานะเหลือเพียงแค่พี่น้องที่ดีต่อกัน โดยยืนยันว่าเป็นการจบกันด้วยดี ไม่มีเรื่องของมือที่สาม และเหตุผลในการเลิกครั้งนี้เป็นปัญหาที่พยายามปรับกันมาตลอดเวลาที่คบกัน ล่าสุด อินสตาแกรม ได้เผยคลิปของจ๊ะกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ขณะกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งทางป้องได้ทำหยิบทิชชู่มาเช็ดน้ำตาให้กับจ๊ะ พร้อมกับพูดว่า ป้อง ไม่เศร้านะ ไม่ต้องเศร้านะ ทางจ๊ะก็แซวขำๆกลับไปว่า ไม่เคยมีคำว่า เออ หนูสู้ๆนะลูก สู้ๆนะ ซ้ำตลอด งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ เช่น น่ารักค่ะ สวยเลือกได้ ใหม่เหอะ รักนะ น่ารัก เป็นคลิปที่มีแต่ความน่ารักจริงๆ เป็นการปลอบน้องสาว ฉบับของพระเอกหนุ่ม ใช่ไหมคะเนี่ย น่าเอ็นดูมากเลย ทางนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้กับสาวจ๊ะด้วยนะคะ